สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ ก็มาส่องของลดราคาตอน 9.9 นะครับ ก่อนที่จะไปซื้อนะ ผมขออธิบายเรื่องโค้ดกันก่อนนะครับ ก็จะมีโค้ดทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada นะ เนี่ย เวลาเราจะมาซื้อนะครับ เนี่ย มันจะมีเก็บโค้ดก่อนตรงนี้ครับ อันนี้เป็น Shopee นะ ก็คือถ้าโค้ด Lazada เนี่ย มันจะเป็นช่วงเที่ยงคืนถึงตี 2นะครับ ถ้าซื้อในช่วงนั้นเนี่ย จะได้ราคาดีนะครับ เนี่ย ก็ต้องลองมาเก็บโค้ดกันนะช่วงเที่ยงคืนนะ อันนี้ผมแนะนำให้เก็บนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าใครจะซื้อใน Shopee เนี่ย คือ Shopee เนี่ยสามารถเก็บโค้ดได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าอันไหนคือโค้ดอันไหนบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นโค้ดร้านคุ้มนะ ก็คืออันที่เป็นโลโก้ร้านคุ้มอะนะครับ มันถึงจะใช้ได้ ต่อมาครับก็คืออันนี้เลยนะเนี่ยลด 2,000 นะครับ ที่ผมบอกขั้นต่ำ 9,999 นะ ก็คือไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ อันนี้ก็คือลดไปเลยครับ 2,000 แต่ว่าแบบนี้เนี่ยแบบมอแบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ยลดสูงสุด 2,000 เนี่ยขั้นต่ำ0บาทก็จริงนะครับ แต่ว่าลด 15% นะครับ ก็คือมีเปอร์เซ็นต์บอก มันก็จะเอาราคาหลักเนี่ยไปลบออก 15% นะครับ โค้ดนี้มันก็จะลดได้เยอะกว่านะครับ ก็ถ้าใครใช้อันนี้ทันก็ลองมาใช้กันดูนะ มีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องโค้ดก็ไปดูเรื่องราคากันต่อได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่ารุ่นไหนลดราคาเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็อันแรกเลยนะที่ผมชอบรีวิวนะครับ POCO F5 นะครับ เหลืออยู่ 9,490 บาทนะครับ ซึ่งโปรอันนี้เนี่ยมันจะมีถึงวันที่ 11 เลยนะ ทั้ง 2 แอปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอป Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ จะจัดโปรทั้ง 2 แอปเลยนะ แต่ว่า Lazada เนี่ยจะต้องเก็บโค้ดให้ทันนะครับ ซึ่งมีแค่คืนนี้นะครับที่เป็นโค้ดลด 2,500 นอกนั้นก็จะเป็นโค้ดลด 2,000 แทนนะครับ ราคาก็จะบวกเพิ่มไปอีกประมาณ 500 นะครับ แต่ถ้าใครซื้อใน Shopee เนี่ยก็ได้ราคานี้เลยนะ ซึ่ง POCO F5 นี่ก็มีลงคลิปเกมคลิปอะไรให้ดูอยู่นะครับ ก็แรงดีนะ ต่อมาก็เป็น F5 Pro นะครับ รุ่นนี้ก็ราคาเหลืออยู่ 12,000 เอง ราคาดีเลยนะครับ เพราะว่ามีชาร์จไร้สายจอ 2K ด้วยนะ แล้วก็ชิปก็แรงมาก ส่วนตัวนี้นะครับก็น่าจะหมดใน 9 เดือน 9 นี้นะครับ POCO F4 ถ้าเป็นทาง Lazada เนี่ยจะมีพวกโบนัสหรือว่า Lazada ช่วยเปย์เนี่ย มันก็จะลดลงอาจจะเหลือเห็นหลัก 6,000 นะครับ ต่อมาก็เป็น Xiaomi Pad นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pad 6 Pad 5 หรือว่า Redmi Pad นะครับ ก็ราคาตามนี้นะ ต่อมาครับเป็น Infinix นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับเนี่ย Infinix Zero 30 5G นะ 8,800 นะครับ เปิด Pre-order เมื่อวานนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Note 30 VIP นะครับ 7999 ใครจะดูเพิ่มเติมมาดูที่เพจนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน LINE กลุ่มเข้ากลุ่มนี้ก็ได้นะ สามารถพิมพ์สอบถามได้เลยนะครับ ซื้อยังไงอะไรยังไงนะครับ มีแอดมินคอยตอบอยู่ ต่อมาก็เป็น iQOO นะครับ iQOO Z7 นี่มีสีใหม่ด้วยนะครับเนี่ยสีส้ม ตัวนี้เป็นแรม 12 นะครับ ซึ่งราคาจะเป็น 9,000 นิดๆครับ 9,100 เนี่ย ต่อมาก็เป็น iQOO 11 นะครับนี่ 24,000นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกการ์ดจอนะครับ ใครประกอบคอมก็มาดูได้นะเนี่ยการ์ดจอ RTX อะไรพวกนี้นะครับ SSD นะอันนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากมาดูเพิ่มเติมเนี่ย ก็มาดูได้ที่เพจนี้เลยนะ เดี๋ยวทางเพจก็จะทยอยลงรุ่นอื่นๆตามมานะครับ หรือว่าจะมาขอใน LINE Open Chat นี้ก็ได้นะครับ มาสอบถามได้เลยนะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปเร่งด่วนนะครับ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะกดกันทันนะ เจอกันใหม่ 10 เดือน 10 นะครับ เดี๋ยวมาบอกโปรกันต่อนะ ไปแล้วครับ